จังหวัดกำแพงเพชรครับ ตรวจสอบหัวจ่ายเชื้อเพลิงมาตรฐานสร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชนในช่วงเทศกาลปีใหม่ครับ นายอนุชาพัสถานรองผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชรลงพื้นที่ตรวจสอบหัวจ่ายน้ำมันสถานีบริการที่บริษัทธรรมรัตน์ปิโตรเลียมจำกัดนะครับ โดยมีนายสัญญาชัยภูลเพิ่ม นักวิชาการช่างตวงวัด รักษาการหัวหน้าสำนักงานสาขาช่างตวงวัดเขต 1-6 กำแพงเพชร พาณิชย์จังหวัดกำแพงเพชร ผู้แทนพลังงานจังหวัดกำแพงเพชร และประชาสัมพันธ์จังหวัดกำแพงเพชร ร่วมกันตรวจสอบหัวจ่ายน้ำมันสถานีบริการ และมอบป้ายหัวจ่ายเชื้อเพลิงมาตรฐานให้กับสถานีบริการที่ได้รับการตรวจสอบแล้ว โดยประชาชนสามารถตรวจสอบการตรวจจาก QR Code หรือสังเกตสติกเกอร์สีเขียวผ่านการตรวจได้ที่ตู้หัวจ่ายน้ำมันทุกตู้นะครับ ซึ่งทางกรมการค้าภายในก็ได้ปล่อยขบวนรถสายตรวจเฉพาะกิจ และประชาสัมพันธ์โครงการหัวจ่ายเชื้อเพลิงมาตรฐาน เพื่อระดมออกตรวจสอบหัวจ่ายน้ำมันตามเส้นทางการเดินทางของประชาชน ตามถนนสายหลักและสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญในช่วงเทศกาลปีใหม่ระหว่างวันที่ 1 ถึง 26 ธันวาคม 2568 ทั้งส่วนกลางและส่วนภูมิภาคด้วยครับ
พร้อมกันนี้นายอนุชา ภักสถาน รองผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชรกล่าวว่า ในช่วงของเทศกาลปีใหม่ที่จะถึงเร็วๆนี้ ทางจังหวัดได้ให้ความสำคัญในด้านของการบริการในการจ่ายน้ำมันเชื้อเพลิง เพื่อให้ประชาชนและนักท่องเที่ยวที่เดินทางผ่านเส้นทางถนนสายกำแพงเพชร รวมถึงเป็นการสร้างความมั่นใจให้กับพี่น้องประชาชนที่เดินทางผ่านเส้นทางจังหวัดกำแพงเพชรสามารถที่จะมั่นใจได้ว่าน้ำมันเชื้อเพลิงที่ประชาชนเข้ามาใช้บริการนั้นมีมาตรฐานตามที่กฎหมายกำหนดไว้ค่ะ